สวัสดีค่ะนักเรียนสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับคุณครูเหมียวกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูเหมียวจะพามาทำนะคะเสริมประสบการณ์หน่วยการเรียนรู้เรื่อง นักวิทยาศาสตร์น้อยนะคะ ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับแม่เหล็กนั่นเองค่ะแม่เหล็กนะคะก็จะมีอยู่รูปร่างคร่าวๆประมาณนี้นะคะประมาณ3อันเนาะที่เรารู้จักกันอันแรกมีลักษณะเป็นรูปเกือกม้าหรือตัวยูนะคะก็คือแม่เหล็กตัวยู อันที่สองเนี่ยเป็นอันที่เด็กๆน่าจะคุ้นเคยกันนะคะเพราะที่โรงเรียนเราเนาะตัวแปะแม่เหล็กตรงหน้ากระดานของเราก็มีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะเป็นแม่เหล็กเฟอร์ไรต์นะคะแบบนี้นะเดี๋ยวคุณครูเหมียวไปหยิบมาเป็นตัวอย่างนะคะ นี่นะคะ แบบนี้เนาะเป็นลักษณะกลมๆนะคะแบบนี้เอาไว้แปะกระดาน นะคะแบบนี้ อันที่สามเป็นลักษณะแท่งแบบนี้นะคะเป็นแม่เหล็กแท่งเหลี่ยมเนาะก็จะมีแบ่งเป็นขั้วบวกกับขั้วลบไว้นะคะ คราวนี้เรามารู้จักกันดีกว่าว่า
วันนี้เราจะเรียนกับครูเรื่องแม่เหล็ก
ใช่วันนี้จะมาเรียนแม่เหล็กนะคะ แม่เหล็กก็คือวัตถุที่มีคุณสมบัติดึงดูดโลหะเข้าหากันได้นะคะเพราะว่า ในสิ่งนั้นนะคะจะมีสารที่เรียกว่าแม่เหล็กอยู่โดยโลหะที่มีนะคะก็จะมีเช่นพวกเหล็ก โคบอลต์นิกเกิลเป็นต้นนะคะ เป็นส่วนประกอบหลักอยู่ในตัวของ แม่เหล็กทำให้สามารถดูดได้นะคะต่อมา
หนูไม่เห็นค่ะ
เราสักครู่นะคะ
หนูเห็นค่ะ
ยังเห็นอยู่ไหมคะ
เห็นอยู่ค่ะ เห็นอยู่ค่ะ
โอเค
เห็นอยู่ค่ะ เห็นแล้วค่ะ
โอเคนะคะ ซึ่งแม่เหล็กของเรามีอยู่2แบบนะคะคือแม่เหล็กตามธรรมชาติเป็นก้อนหินค่ะมีลักษณะเป็นก้อนเหล็กนะคะมีลักษณะดูดได้เป็นหินแม่เหล็กที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติกับอีกแบบนึงคืออันที่คุณครูเหมียวเคยโชว์ไปแล้วเนาะก็คืออันกลมๆแบบนี้กับแบบตัวยูหรือตัวแท่งที่มนุษย์เป็นผู้สร้างขึ้นนะคะถึงมีลักษณะสวยงามแบบนี้เนาะ โอเคนะคะซึ่งเขาก็จะสร้างขึ้นมาเพื่อที่เอาไว้ใช้งานด้านต่างๆนี่คืออุปกรณ์ตัวอย่างเนาะที่เขาเอาไปทำนะคะ คราวนี้ เด็กๆรู้ไหมคะว่าแม่เหล็กเนี่ยสามารถดูด นะคะ ดูดสิ่งที่เป็นเศษหรือเศษเหล็กหรือโลหะนะคะ เข้าหากันได้ เช่น กระป๋องน้ำอัดลมนะคะ กระป๋องทูน่าแบบนี้เนาะตัวคลิปหนีบกระดาษนะคะ หรือทั้งคลิปแบบนี้เนาะแล้วก็คลิปแบบที่เป็นลวดก็หรือเป็นลวดก็ดูดได้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวครูเหมียว มีอยู่ใกล้ๆมือพอดีเลยนะคะ
ชอบกินปลากระป๋องค่ะ
อันนี้นะคะลักษณะเป็นแบบนี้เนาะอันนี้ก็สามารถดูดได้นะคะ เป็นลวดแม่เหล็กเนาะแล้วก็กรรไกรก็สามารถถูกดูดได้โดยแม่เหล็กนะคะ ยกตัวอย่างอันนี้กรรไกรนะคะ ตัวอย่าง แบบนี้เนาะ คราวนี้ เด็กๆคะแม่เหล็กเนี่ยในหนึ่งแท่งหรือหนึ่งอันเนี่ยเขาจะประกอบด้วยสองขั้วที่แตกต่างกัน คือขั้วเหนือก็คือตัวสีแดงนะคะขั้วเหนือ กับขั้วใต้ก็คือสีน้ำเงินนะคะ โดยเวลาเขาจะดึงดูดกันเนี่ยเขาก็จะดูดอันที่ มีลักษณะเป็นขั้วแตกต่างกันดูดเข้าหากันนะคะ อย่างเช่น
หนูมองไม่เห็นนะคะ
เห็นยังคะ เห็นยังคะ
เห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ
โอเคค่ะ นะคะ ก็เวลาแม่เหล็กทำงานนะคะ ด้านที่แตกต่างกันขั้ว เหนือกับขั้วใต้นะคะ จะชนจะดูดเข้าหากันเนาะเพราะว่าเป็นขั้วแตกต่างกันก็จะดูดเข้าหากัน แต่ถ้าเป็นขั้วที่เหมือนกัน เช่น สีแดงกับสีแดงชนกันก็จะผลักออก สีน้ำเงินกับสีน้ำเงินเจอกันเองก็จะผลักออก เพราะมันไม่ดูด เพราะมันลักษณะเหมือนกัน ฉะนั้นมันจะไม่ดูดเข้าหากันนะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะ เช่นคุณครูเหมียวเอาสีน้ำเงินกับสีน้ำเงินชนกัน มันก็จะผลักออกกันไม่ดูดกันเนาะหรือ อันนี้นะคะก็คืออย่างเช่นขั้วเหนือเนี่ยสีแดงชนกันเอง มันก็จะผลักออก มันจะไม่ดูดเข้าหากัน เพราะว่าลักษณะมันเหมือนกันนะคะ ต่อไปคุณครูเหมียวถามนะคะ ของในนี้
หนูมองไม่เห็น
แป๊บหนึ่งนะคะ
หนูมองไม่เห็นค่ะ
เห็นยังคะ
เห็นแล้วค่ะ
แม่ อะไรได้
เห็นแล้วค่ะ
คุณครูเหมียวถามว่าแม่เหล็กในนี้
บ้าง
ตะปู
สามารถดูดอะไรได้บ้างคะยังลบดูดได้ไหม
ยังลบดูได้ไหมแม่เหล็ก
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้
อืม
ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ ได้ครับ
คลิปหนีบคลิปหนีบดูดได้ไหม
ไม่ได้ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ไม่แย่ทุกคนไม่ใช่เหรอน้ำหวาน
ได้
แก้วน้ำดูดได้ไหม
แต่หนู ได้
แก้วน้ำแก้วน้ำแก้วน้ำพลาสติกดูดได้ไหมลูก
ได้ครับ
แม่เหล็กดูดอะไรได้บ้าง
ได้ค่ะ ได้
พลาสติกพลาสติก
ได้ค่ะไม่ได้
แน่ใจ
ไม่ได้ ไม่ได้
กระป๋องทูน่ากระป๋องทูน่าดูดได้ไหม
ค่ะไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ถ้าบอกไม่ได้ก็คือไม่
กระป๋อง กระป๋อง
ใช้แก้วพลาสติกอยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามันเวลาเราทำหล่นมันจะไม่แตก แต่ถ้าใช้เป็นแก้วมันจะแตก
นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนหลังเนาะอ่ะกระป๋องทูน่าดูดได้ไหมคะลูก
อะไรนะ
ดูดไม่ได้ครับ
กระป๋องนะกระป๋องกระป๋อง
ดูดไม่ได้
กระป๋อง
ดูดไม่ได้ครับ
แน่ใจ
ไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะกรรไกรล่ะกรรไกรดูดได้ไหมคะ
ได้ ได้ได้ครับ
ได้
น็อตน็อตดูดได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ลูก
ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าถูกไหมขวดน้ำขวดน้ำ
แม่เหล็กดูดได้
ดูได้ ดูดไม่ได้ครับ
ตุนบอกว่าดูดไม่ได้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนาะคลิปล่ะคลิปหนีบกระดาษล่ะ
ได้ครับ ได้ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ
ค่ะได้ค่ะ
อ่ะกระป๋องน้ำอัดลม
ได้ครับ ได้ครับ
สุดท้ายตะปูตะปูดูดได้ไหมคะ
ดีๆดิหนูทำไมต้องนั่งลงไปข้างล่าง
ได้ค่ะ
โอเคค่ะมีทุกคนตอบกันหมดแล้วเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะ
กับพี่
อันแรกคลิปหนีบกระดาษดูดได้นะคะ อันที่คุณครูเหมียวมีเป็นตัวอย่างแบบนี้เนาะ
มีกันบ้านด้วยไอ้ปางบวกเลย
อันที่สองที่ดูดได้คือกระป๋องทูน่านะคะ เป็นกระป๋องโลหะนะคะ เคยซื้อไหมกระป๋องอ่ะดูดได้นะคะลูก ต่อมากรรไกรดูดได้นะคะ เพราะว่าตรงส่วนนี้เป็นโลหะดูดได้ แต่ว่าตรงส่วนด้ามจับเป็นพลาสติกเนี่ยดูดไม่ได้นะคะ ค้อนดูดได้นะคะ เพราะว่าค้อนตรงหัวของเขาเนี่ยเป็นโลหะนะคะ
แม่มันเลื่อน ไม่ได้เลยเหรอ
คลิปหนีบกระดาษนะคะ ดูดได้เพราะว่าทั้งอันทำมาจากโลหะนะคะ อันที่หกน็อตนะคะ ตัวน็อตทำมาจากโลหะมาทำมาจากเหล็กนะคะ เหล็กที่แข็งแรงมากๆเลยนะอ่ะต่อมา
ยังจบแล้วเหรอเนี่ยยัง
หมายเลข 8นะคะ กระป๋องน้ำดื่มนะคะ กระป๋องที่เป็นกระป๋อง
ที่จะมีกันบ้านเปล่าย่า
สามารถแม่เหล็กสามารถดูดได้นะคะ อันสุดท้ายคือตะปู ตะปูเป็นตะปูโลหะ ฉะนั้นสามารถที่จะดูดได้นะคะมีหลายคนตอบถูกหมดเลย บางคนยังตอบผิดนิดนึงไม่เป็นไรนะคะยางลบเนี่ยมีลักษณะเป็นยาง ฉะนั้นเราไม่สามารถดูดได้ อันนี้เป็นแก้วน้ำพลาสติกเด็กๆ ตอนอยู่ที่โรงเรียนนะคะ ที่ onsite แล้วเนอะก็จะได้ใช้แก้วน้ำพลาสติกเนอะนะคะ ไม่สามารถดูดได้
แล้วก็เวลา
ขวดน้ำ
เวลาหนูอยู่บ้านหนูกินน้ำอะไรหนูจะใช้แก้วพลาสติกอยู่แล้วค่ะ แก้วพลาสติกที่บ้านหนูมีเยอะมากเลย
ได้อ๋อใช่ค่ะก็ อุ่นใจก็จะได้เห็นเนาะว่าแก้วพลาสติกมันก็จะลักษณะนะคะเป็นพลาสติกฉะนั้นดูดไม่ได้เนาะแล้วก็ขวดน้ำพลาสติกนะคะขวดน้ำพลาสติกดูดไม่ได้นะคะเพราะว่าเป็นทำมาจากพลาสติกเนาะอ่ะโอเคค่ะ ถึงเวลาทำงานกันแล้วทุกคนเตรียมสมุดขึ้นมาเลยค่ะ
ไม่เห็นเลยค่ะ
เราสักครู่นะคะเห็นยังคะ
ยังค่ะ เอาเห็นแล้ว
อ่ะโอเคค่ะ
ยังไม่เห็น เร็ว
มะนาวเห็นยังคะ
ต้องเขียนคำสั่งไหมคะ
เดี๋ยวเขียนคำสั่งค่ะเห็นหรือยังคะทุกคน
ไม่เห็นครับ คำสั่งตรงสีแดงๆเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เห็นแล้วค่ะ
โอเคค่ะคำสั่งนะคะตรงสีแดงถูกต้องค่ะโดนัทให้ทุกคนเขียนคำสั่งเลยนะคะ คำสั่งคือจงเขียน คำตามแบบที่กำหนดให้นะคะ จงเขียนคำตามแบบที่กำหนดให้นะวันนี้มี6คำเหมือนเดิมนะคะ
หนูไม่ได้ใส่เชดเลยค่ะยังไม่ได้ใส่เลย
โดย นะคะคำแรกนะคะแม่เหล็ก แม่เหล็ก มอแอแม่ไม่เอกแม่ หอลอเอก กอเหล็ก แม่เหล็กนะคะเขียนตามเลยค่ะสวัสดีค่ะปูน ตั้งขึ้นมาดีๆค่ะลูกมานั่งดีๆเนาะแล้วก็เขียนงานเลยนะคะ รีบเขียนนะคะเดี๋ยวบอกว่าเขียนไม่ทันอีกนะคะเขียนเลย นะคะ แม่เหล็กคำแรกนะคะ คำที่สอง
คุณแม่
โลหะ คำนี้นะคะโลหะ ลอโอโล หออะหะ โลหะ นะคะโลหะก็คือเหล็กนั่นเองแต่โลหะนะคะใช้เรียกได้หลายประเภทเลยที่เพราะว่าโลหะเนี่ยมีหลายประเภทมีทั้งตัวเหล็กนะคะมีทั้งนิกเกิลหรือโคบอลต์นะคะมีหลายชนิดมากเราจะเรียกรวมๆกันว่าโลหะนะคะ คำที่สาม ผลัก ผลัก หอลออะกอผลัก ก็คือเวลาแม่เหล็กขั้วเดียวกันมาเจอกัน ก็จะผลักออกจากกันนะคะ เช่นขั้วสีแดงก็คือขั้วเหนือชนกันเองก็จะผลักออก หรือขั้วสีน้ำเงินที่เป็นขั้วใต้ชนกันก็จะผลักออกนะคะ ผลัก คำต่อมาคำที่สี่นะคะ ดูด ดูด ดอ อู ดอ ดูด ดูด นะคะ ก็คือแม่เหล็กที่ขั้วตรงข้ามกัน แม่เหล็กที่ขั้วตรงข้ามกันก็จะดูดเข้าหากันนะคะ ก็คือสีแดงกับสีน้ำเงินเจอกันก็จะดูด เพราะว่าเขาแตกต่างเขาก็จะดูดเข้าหากันนะคะ ต่อมา คำที่ห้า ขั้วบวก ขั้วบวก นะคะ คออัวคัวไม่โทขั้ว บออวกกอบวก ขั้วบวก นะคะแล้วก็ คำสุดท้ายคำที่หก
ขั้วบวก
ขั้วลบ ขั้วลบ
ขั้วลบ
คออัวคัวไม่โทขั้ว ลอโอบอลบ ขั้วลบ นะคะ เดี๋ยวทุกคนเขียนเลยค่ะนะคะสวัสดีคนมาใหม่นะคะ สวัสดีข้าวหอมเลขที่23ค่ะ นะคะ ที่มาใหม่เนาะ แล้วก็มีใครเพิ่มเข้ามาอีก มะนาวเพิ่งทักทายกันเนาะแล้วก็แชมเปี้ยนสวัสดีนะคะ
นู่นนัดเข้ามาด้วย
ค่ะไหนดูซิมีใครเข้ามาเพิ่ม นะคะ มีตูนนะเพิ่งเห็นตูนเนาะแล้วก็นัดสวัสดีครับนะคะ
สวัสดีค่ะ
เพิ่งเจอกันเมื่อเช้าเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวเขียนเลยนะคะลูกเขียนคำสั่งเลยนะวันนี้คุณครูเหมียวตรวจงานหลายคนแล้วนะคะมีลายมือที่สวยมากเลยนะคะก็ขอชมเชยนะคะว่านักเรียนเก่งมากเลยนะคะส่วนคนไหนที่ลายมือนะคะยังไม่
หนูยังจำชื่อจริงแล้วนามสกุลยังไม่ได้เลยค่ะ
นิ่งนะคะยังเละนิดนึงก็สามารถปรับเปลี่ยนนะคะฝึกเขียนบ่อยๆเราจะยิ่งเขียนสวยขึ้นนะคะถ้าเราไม่ฝึกเขียนลายมือเราก็จะไม่ปรับปรุงขึ้นนะคะลูก ต้องฝึกนะคะของแบบนี้ เขียนเลยค่ะ
คุณครูครับส่งวิดีโอมาให้หนูได้ไหมครับ
ครูเหมียวส่งทุกวันเลยนะไม่ต้องห่วงนะคะปกติครูเหมียวส่งอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนกันอีกสักพักหนึ่งนะคะคำแรกแม่เหล็ก แม่เหล็ก คำที่สอง โลหะ โลหะ คำที่สาม ผลัก ผลัก คำที่สี่ ดูด ดูด คำที่ห้า ขั้วบวก ขั้วบวก คำสุดท้าย ขั้วลบ ขั้วลบ นะคะ ค่อยๆตั้งใจคัดนะคะ เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ นักเรียนมีบรรทัดโน้ตในสมุดก็ค่อยๆเขียนนะคะ อย่าให้เกิน นะคะ ค่อยๆเขียนไปนะคะ อย่าลืมนะคะลูกต้องเขียนคำสั่งข้างบนด้วยนะคะ หลังจากที่ทำงานเสร็จแล้วเนาะเขียนทุกอย่างตรวจสอบดูแล้วว่าเราเขียนสวยไม่มีเขียนผิด ไม่ได้ขาดตัวพยัญชนะหรือสระอะไรไป ก็ให้นักเรียนเขียนชื่อจริงของนักเรียนนะคะ เด็กหญิง เด็กชายนะคะ ถ้าเป็นเด็กหญิงก็เขียนแบบนี้เนาะดอยอ แต่ถ้าเป็นเด็กผู้ชายก็คือดอชอนะคะ แล้วตามด้วยชื่อจริง นามสกุลด้วยนะคะ จะได้รู้บางคนชื่อซ้ำกันเนาะ ก็ต้องเขียนนามสกุลด้วย จะได้ระบุว่าเป็นของใครนะคะ แล้วจากนั้นเขียนคำนี้ด้วยนะคะลูกเลขที่ เลขที่ แล้วก็ใส่ตัวเลขของนักเรียนไปว่าเลขที่1เลขที่2นะคะ ไล่ไปอ่ะมีคนเสร็จแล้วไหนดูซิ มะนาวเสร็จแล้วลายมือสวยมากเลยค่ะลูก งดงามมากเลย เขียนเลขที่ด้วยนะ เขียนเปล่า คำนี้นะคะ เขียนแล้ว อ๋อ เขียนอ3/1ให้ครูเหมียวด้วยเก่งมากเลยค่ะมะนาว โอเคค่ะ นะคะ ก็มีคนนะคะเสร็จแล้วนะ ไหนดูซิคนอื่นเสร็จหรือยัง มีใครเสร็จหรือยังเอ่ย เอ๊ะแวบๆเห็นอ่างเปาเสร็จ อ๋ออ่างเปาเขียนเสร็จแล้วอ่างเปาคะข้างบนหนูเขียนคำสั่งด้วยค่ะลูก นี่นะคะคำสั่งที่ครูเหมียวไฮไลท์ไว้อันนี้นะ หนูต้องเขียนข้างบนด้วยนะคะลูกจงเขียนคำตามแบบที่กำหนดให้แบบนี้นะคะ เขียนอันนี้ด้วยนะ บางคนนะคะ
ครูแม่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ดีมากเดี๋ยวครูเหมียวตรวจให้นะคะ บางคนนะคะ ตอนครูเหมียวตรวจงานมีเขียนวันที่มาให้ด้วยนะคะ ไหนดูซิ แม่เหล็กขัดกอไก่ค่ะลูกแม่เหล็กขัดกอไก่ คำนี้นะคะเนี่ยที่ครูเหมียวเอาเมาส์ชี้ไว้นะหนูขาดตัวนี้ค่ะลูก หนูขัดตัวกอไก่นะคะ แต่ลายมือสวยมากเลยนะคะ
คุณครูครับเสร็จแล้วครับ
ตรวจ ไหนเอามาใกล้ๆกล้องสิลูกครูเหมียวไม่เห็นครับแชมเปี้ยน ไฟหนูดับแล้วลูกทำไมวันนี้มืดจัง โอเค ขั้วเอ๊ะขอดูขั้วบวกหน่อยลูกขั้วบวกหนูเขียนถูกเปล่า ถูกไหมดูสิ เอาขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยขึ้นข้างบนหน่อยครูเหมียวเห็นแต่คำข้างบน หนูเขียนขั้วบวกด้วยลูกขั้วบวกเขียนแบบนี้บอใบไม้วอแหวนกอไก่นะคะขั้วบวก นะคะ ลายมือโอเคขึ้นเยอะเลยนะคะหลังจากเสร็จแล้วนะคนไหนเขียนเสร็จแล้วนะคะเขียนชื่อจริงนะเขียนอย่าลืมเขียนนามสกุลนะคะ หลายคนน่าจะ เริ่มเขียนใกล้เสร็จกันแล้วนะคะ
ครูมันอ่ะบอก เจ้าคุณเขียนเสร็จแล้วบอก
ไหนคะ เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะคะเจ้าคุณเขียนเสร็จแล้วไหนดูซิเจ้าคุณของครูอยู่ไหน อู้ ขอดูด้านล่างหน่อยลูกขอดูด้านล่างหน่อย โอเค เลขที่2ดีมากเลยเก่งมากค่ะ
เขียนเลขที่สองด้วยลูกเขียนเลขที่สองด้วย
เสร็จแล้ว
แชมเปี้ยนเสร็จแล้วดีมากครับ
เขียนเลขสองด้วย
แชมเปี้ยนเขียนชื่อจริงด้วยนะครับลูก เก่งมากเลยค่ะเจ้าคุณ นะคะ ไหนคนสวยของครูเสร็จยัง อ๋อเสร็จแล้วเก่งมากค่ะ นะหลายคนมีลายมือที่สวยงามมากเลยนะ ก็จบไปแล้วเนาะคนไหนที่ยังไม่เสร็จไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวคุณครูเหมียวส่งคลิปย้อนหลังให้นะก็จบกันแล้วนะสำหรับวันนี้นะคะและพบกันใหม่นะหลังจากที่ทำงานเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งลงในไลน์กลุ่มด้วยนะคะเพื่อที่คุณครูเหมียวจะได้ตรวจดูว่าเด็กๆเขียนครบเขียนถูกลายมือสวยหรือเปล่านะ
คุณเหมียวคะทำไมคุณเหมียวมีหัวมีคอนออกมาคะ
วันนี้ครูเหมียวเป็นยูนิคอร์นนะคะเมื่อวานครูเหมียวเป็นสาวน้อยดอกไม้วันนี้เป็นยูนิคอร์น นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูเหมียวขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ให้